บ่ได้แพงนะสมมุติสองโลก็สามแสนหนึ่ง ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาทเป็นได้
ซื้อสุภกินนึกว่า
แพงเด้บ่บอสเด้นะ
ห้าร้อยบาท
ค่อยคิดอุ๊บคิดคิดตั้ง
เจ้าต้องคุยกับช่างเจาะน้ำเด้อขอรถได้บ่จากห้าร้อยบาท
เออ
บ่ได้บ่ได้ซื้อลำ
ชื่อ
บ่ได้ชื่อ
ซีนมาสู่เจ้ากินสิบ่
ชื่อชินงัวมาลาบบ่
แม่น
อ๋อต่อน้ำคลองอันนี้
เดี๋ยวเขากินยังเดี๋ยวกินไปแล้วหรือซื้อมี่มาไว้ลวกบ่อยบอส
แม่น
มันบ่แซ่บปานใดเด้
ซื้อมี่มาไว้สด
แซ่บเลยไหน
พัฒนามันนำมาเถิด
จังหวะสิคัก
บ่เถิดพัฒนามันนำ
จะกินมีแล้ว
โด
ข้อยมันอยากลาบงัว
เนาะ แต่ไปเฮ็ดเพื่อนท่านหมอยังกินมี
เออบ่ได้กินลาบงัวจักมื้อ
ไม่ได้กินลาบงัวจักมื้อ
แม่น
เดือนนึงเต็มค่อยกินมี่นะ
อันนี้
เอาไปก็ได้กินอยู่เด้ลาบงัว
กินแล้วงวดเธอเดียว
เพิ่นพากินมีบ่ตอนนั้นฮะ
ลาบงัวได้กินอยู่เพื่อน ไม่แนวแล้วนี่ว่ะ
เฮียบอส เฮียบอส
ฮะ
เป็นยังคืออยากกินแต่ลำงัวแห้งแท้เดี๋ยวนี้ฮะ
เนี่ยมันแซ่บเนาะ
ให้บอกว่าปืนท้องมึงว่ะ
เอ้า
บ่แล้วโซนออกโซนออกเลย
ขออนุญาตเปิดช่องมึงบอบอสมึงแน่ช่องใหญ่แห้ง
จะหมูพัน
โอ้ ว่าดอก
ระวังบอบอส
เห็นหน่อย ออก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 บอกว่าออก
หักแล้วบอบอส
อย่าลืมกดติดตามเพื่อให้กำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับที่เข้ามาชมคลิปของบ่าวบอสขอบคุณมาก
เป็นได้ของคุณ
ๆ ครับ
เบ้าบ้าพอเพจเห็นบ่
พอเห็นแต่ของงานเบา
ค่ำมืดตื่นตาทางทีมงานเราก็ยังบ่ได้กลับ
อันนี้เบาสี
โอ้ของบอสิงมันคักโคได้นั่นน่ะ
อยู่พี่น้องเอ้ย
ครับปะ
ร้อยเลยของบอสิงนะ
ปัดต่อ เนาะ มานี่ก็อยู่จนค่ำจนมืด
แล้วให้เรา
ปาดต่อ ไอ้เทิดเพิ่นก็บ่ยอมนั่งยอมนอน
เอาแปดฟุตเฮ้ยเอาหกฟุต
เฮ็ดเวียกอย่างเดียว เป็นแนวใดเดี๋ยวนี้น่ะได้ผ้าไหมบ่ ฮะ
มีรอยยิ้มได้ขอโทษ
ลองไปพันดูกงยอน่ะมันสิฮักบ่
เปอร์เซ็นต์แต่ละอัน
หรือมันผ้าน้อยโพด
แม่น
หาเบิ่งดู
มันขึ้นมาจาก
เปลี่ยนกันพันกับข่อยนี่
ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่
มื้อนี้ข่อยความขยันนะชวนไอ้เทิดพัน
บ่ได้เบาลี่เอ้ยเขาก็วางแผนเนิ่นๆไว้แล้วบางเทื่อก็ได้
อย่าเฮ็ดมันนั่นเถอะมันสิตกที่หัวเจ้า
เอาสิพันงานได้ล่ะ
แล้วพันบอลไม่กิ้วมันขาดง่าย
อ๋อพันแล้ว เพิ่นได้แล้วเอ๊บ
มันเหนียวเนาะ
ลองพาใหม่แล้ว
ลองผ้าใหม่เป็นได้เจ้าพอน้องแฝดจับให้
ระวังเด้อมันจะหักเด้อบัดนี้เจ้าจะว่าไปจังบัดนี้ฮะ คนแก่จัดให้รถบ่ได้อยู่ผ่ากับเปิ้งเขา
ตัดหากไปได้บ่เถิด ตัดหากเลยจับงุยแล้วเป็นได้น่ะ
มันเลิก
มันเดินห่างมันใหญ่มันแข็งตัวมันลุ่มนะ
บ่หากตัวนั้นตัวตัวเด้ไปทางนั้นได้
ขาดแล้ว
ขาดแล้ว เออแสดงว่าหากแก้วเนาะ
โยนโยนโยนเอาจ้ะ
อยู่ในย่านงานมันหักในหัวมันพันเอาไว้พื้น
เออมันสูงโพ
อืม
มันถึงมันนะ
มันดอกเลย อ๋อตก
ควันจะอูดพึ่งบัดนี้
โยโยเอาไหม
หมดเปื้อเนาะ
เปื้อ
อูดพึ่งกับปานบัดนี้ฮะ
เข้าแล้วผ้าใหม่เนาะ
แม่นแล้ว
โอ้ยคนก็แห้งบัดนี้ผ้าก็เข้า
พันป่งป่งแล้วแหละ
ไปว่าขวัญคือไปว่าข่อยก็หาก็ว่าว่า
ควันอุบเอ้าพี่น้องเอ้ย
กันว่าบ่ได้พ่อน้ำก็เข้ามาได้ละเท่านั้น
ไอ้เทิดบ่ได้กี่เดือนมาใส่เบ็ดในหนองอีกบ่
นี่เนี่ยใกล้สิเบิดเด้นี่
อ๋อต่อ
อยู่แถวนี้บ่อึดเลย
พี่น้องเอ้ย
ค่อย
ใครจะพึก
จะได้มันก็ไม้เพราะว่ามันผ่านในหลุมมันแห้ง
คนได้ติดตาม
ไม่ใหญ่ไม่แก่
ว้าต่อ
คอนกระดูกพัว
สร้างเป็นอะไรนี่เนาะ
พันแห้งแท้นี่
อ่า
ตีท่อผ้าบ่มีล่าม
เพราะว่า ปลูกผักนี่บ่ได้เกิดอาทิตย์หนึ่ง
บ่มีอันล่ามไม้อะนะเป็นล่ามเล็กเบิด
มันกินได้เนาะว่าเนาะ
มันนูนเด้
จับท่านระยะมันหลุด
แม่นเพราะว่ามันน้ำมันซึมกลายไปได้
นั่นแหละพี่น้องเอ้ย
ดินงามมะลิบ่ต้องสมมันสูงกว่าหน้าดินตัวอื่นอยู่
ปรึกษากันเรื่องบนที่ดินที่ต้อนน้ำต้นใน
แม่น ขนาดปลูกผักนี่คำมันได้ตั้งนอแล้วนี่
เฮ็ดแถว
อาทิตย์หนึ่งเก็บกินได้กว่า
เบาลีแถวบางไผ่นี่แหละเนาะพี่น้องเหมาะแล้ว
เหมาะแล้วบ่
ลูกเครื่องเอาพวกเห็ด แมงเงา
เราจะปลูกผักปลูกหญ้าก็ปลูกมาแถวนี้แล้ว ได้
งามกว่าดินแถวนี้
งามงาม
มันนูน
ถามว่างามบ่ไหม แต่ว่าเราอยากน้ำ
มันเบิดแล้วเด้
บ่บอสเบิ่งเบิ่งสิสัมภาษณ์บ่บอส
เดี๋ยวสัมภาษณ์
เอ้าจะได้มีงบซื้อกระซ้ำบ่มื้ออื่น
ฮะ
ฮะ
มีแล้ว
ให้ว่าให้ไผอันเอาเงินเอางบมาให้นะ
ลูกคำไผ
ไผ เอฟ ซี ฝั่งไทยบ่
แม่นเพิ่นเป็นคนไทย
งบซื้อกระซ้ำบ่
เออ
ข่อยก็ได้ยินว่างบซื้อกระซ้ำ
แม่น
กระซ้ำหยังล่ะ
ส่ง
ซ้ำใส่ลาบงัว
เอาว่ากระซ้ำซักเครื่องบ่แม่นบ่
แล้วไปชื่อชื่อมาบัดนี้
ยังซ้ำใส่ใส่ลาบงัว
เอาจะว่าช่องใบใบน้อยใบใหญ่เนาะ
เดี๋ยวเว้าลี่สิซับไครมื้ออื่นเด้อกระชามกระชามใหญ่
จะไผเรื่องใด โอ
ถือช่อ้ยนะเด้อคันเว้าลี่ชื่อมาเด้อ
อ๋อโต
เออ
อาสาถือช่อยดอกนี่ฮะ เนาะพอแหก
ข้อยมีอยู่อัน งบเดี๋ยวนี้ฮะ
งบหยัง
ซื้อซื้อกระซ้ำใส่ลาบงัว
แล้ว
<laughs> ลาบงัวมันบ่มีงบมันมีแต่กระชาม
มีแต่กระซ้ำ
พอน้องแพทย์จัดลาบงัวไปดิเนาะ
อ่า เจาะน้ำเอิ้นให้ได้สิได้กินซะ
กินตำหุ่งแล้วมาใส่ตำหุ่ง
ตำบักหุ่งบ่เคยไปแล้วเนาะ
แม่น ตำหูกินได้
ใส่ตำหุ่งแบบ ตำเผ็ดๆหน่อยจักหน่อย
เดี๋ยวบอลอยากกินแตะลำงัว
ค่อยแซ่บลาบงัวให้เนาะ
โยโย่
สิลงแล้วนะทางนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าไปเด้เดี๋ยวบอสมาพี่
เดี๋ยวว่าจำให้ดูเช่า
เจาะ
ขอโทษเสียพอย
พัฒนามันเนี่ยปึ๊บเอาเจ็บๆเลย
เจาะ
เจ็บเลย
เจาะน้ำมาเอิ้นแล้วสิกินตำบักหุ่งก็เจ็บท้องแล้วเจ็บกระเพาะพร้อมได้
ขอโทษมาทางนี้ไปวะ
โอ้น้ำพออยากกินลาบงัวเบิดงบประมาณที่ลาบงัวเด้อ
พลิกกรรมบ่
ลาบงัวนะงบประมาณมันบ่ได้แพงนะสมมุติสองโลก็สามแสนนึง ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาทเป็นได
ซื้อก็กินดีกว่า
แพงเด้บ่บอสเด้นะ
ห้าร้อยบาท
ข่อยคิดอุ๊บคิดคิดตั้ง
เจ้าต้องคุยกับช่างเจาะน้ำเด้อขอลดได้บ่จากห้าร้อยบาท
เออ
บ่ได้บ่ได้ซื้อรับ
ชื่อ
บ่ได้ซื้อ
ซีนมาสู่เจ้ากินสิบ่
ชื่อชินงัวมาลาบบ่
แม่น
อ๋อต่อน้ำคลองอันนี้
เดี๋ยวเขากินยังก็กินไปแล้วหรือซื้อมีมาไว้ลวกบ่อยบอส
แม่น
มันบ่แซ่บปานใดเด้
ซื้อมีมาไว้สด
แซ่บเลยไหน
พัฒนามันนำมาเถิด
จังหวะสิคัก
บ่เถิดพัฒนามันนำ
สิกินมีแล้ว
ลง
ข้อยมันอยากลาบงัว
เนาะ แต่ไปเฮ็ดเฮือนท่านหมอยังกินมี
เออบ่ได้กินลาบงัวจังมื้อ
บ่ได้กินลาบงัวจักมื้อ
แม่น
เดือนนึงเต็มๆค่อยกินมีนะ
อันนี้
เอาไปก็ได้กินอยู่เด้ลาบงัว
กินแล้วงวดเธอเดียว
เพิ่นพากินมีบ่ตอนนั้นฮะ
ลาบงัวได้กินอยู่เฮือน แม่นแนวแล้วนี่ว่ะ
เฮียบอส เฮียบอส
ฮะ
เป็นยังคืออยากกินแต่ลำงัวแห้งแท้เดี๋ยวนี้ฮะ
เนี่ยมันแซ่บเนาะ
ให้บอกว่าปืนท้องมึงก่อน
เอ้า
บอกแล้วโซนออกโซนออกเลย
ขออนุญาตเปิดช่องมึงบอบอสมึงแน่ช่องใหญ่แห้ง
จะหมูพัน
ว่า ว่าดอก
ระวังบอบอส
เห็นหน่อย ออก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 
มาหยอกมาหัวกันไป
หักแล้วบอบอส
บาบัดออก
พี่น้องเนี่ย
เอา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 
บ่บ่ได้หัวพี่น้องเอ้ยหยอกไปน้ำ ถือตาเด้
พอแพทย์บ่ให้ถือสาว่าอยากลาบงัวเดี๋ยวนี้เขาอยากอหลีพัด
เนาะ
บ่อยดีเจ้าปะ
ปึ๊บปึ๊บโอ้เธอร้อนดิ
ปึ๊บ ปึ๊บ
ออกได้เถอะเลย
ปึ๊บเธอร้อนดิ
เอาเอาเอา จับแบกไปเลย
เว้ยก่อนที่ว่าจีต้องเฮง
เอาไว้ไปอ้อยไผ่แล้วได้งามันก็ได้
มันจับแปลกเลยนะ
จับแบกไปว่าจุไพ่หนึ่งข่าวเฉย
กกยอปะ กันกกยอแล้วมันยอมันยกสั่งลูกปุ๊กขึ้นขึ้นกกบกแล้วกินบบกจกบลง
เอา
เออจูดถิ่มเลยบ่ยอมจะไว้อีก
บอกเอาเอาอันเอาตัวน้อยมันออกก้อนหรอวะ
พังความเจ้าของเคสแท้ พอน้องแพทย์
ฮะ
คำสั่งแกบ่
บ่หรอก
เราเอางานน้อยมันออกก้อนเราจะเอาไปอยู่
แล้วแต่แล้วเพราะว่าจูดนี่ให้มันเบิดอะนะเพราะว่าไม้มันเปียกหลายได้เขาจะจูดมันเบิด
นี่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 เธอเจ้ามาเบิ่งอันนี้มา
ยังนะ
นี่
จะบอกเลขบ่
อยากให้มันแปดนี่แล้วข่อยก็ได้
ไม่ยังนี่บ้านเจ้าเอิ้นมายังนี่
เอ้า ยังนะ
เกียร์ภูมิกินได้นี่
จับเลยจับเลยจับเลย
มันหยัง
อันนี้แล้วมันว่า บ้านนั้นนะเขาหัก หักหักงามมันนี่
จับดูวางไพ่
ให้ให้ลูกลิ้น
มันหยังอันนี้
หักงามมันออกแต่ให้ให้ลูกลิ้นแต่ตัวแหลมนี่บ่หัก
วางไพ่จับดูมา
มันตอดมือเอา
โอ้ยขอจับบ่ได้เด้แมงนี่นะแมงงองแงงนี่
ไผกล้าเอาตอดชบเอา
ไม่งงไง
ว่ามึงก็ใช่เอาไว้ตัดให้เป็นมน
มีแต่เฮียบอสแล้ว
ลองมึงดูไผกล้าเอาตอดชบ
อันนี้นะเฮาเห็นดีเจภูมิกินได้
เห็นหลายคนอยู่ในคลิป
ข่อยก็กินคือกัน
ลองมึงดู
นี่นี่
อยู่ จี้ก่อนไหนบ่แม่นจะกินดิบ
ให้มันชุกกันเนาะ
ตอนยังน้อยน่ะ
หรือว่าเอาเมนูมาจัดอันนี้บ่ให้บ่บอสนะมื้ออื่นนะ
เนี่ย
บ่กินได้อีหลีบ่เบื่อ
เริ่มเครียดแล้วข่อย
จี้เด้
เขาเอิ้นว่าเป็นกุ้งนะกุ้งโคก
เออ
ข่อยอยากลาบงัวไปซื้อมีไม่ค่อยต้มเนาะทุ
อันนี้ตะกี้พากันจี้กินตอนยังน้อย
กุ้งโคก
มันตอดได้บ่ลี
เฮียบอสจะ
ถ้า
ค่ะแล้ว
กินละ
มันตอดนี่ดิ้นโปได้
บ่ยาก
ไผบ่อยากลาบงัวเนาะไอ้
ยำกินไผเป็นว่า
เฮ้ยมันตอด
เทิด
ง่ายเนาะ
ตีนตอดมือก็ยากดิ้นโป
มึงถามไอ้เทิดก่อนเจ้าอยากหยังไอ้เทิด
อยากแล้วลำงัวเนาะ
ต้องแห้งทำ
<laughs> แซ่บปะแซ่บเลยเนาะ
กินไหน ต้องกินไหน
กินทำไป
เจ้าไปว่าเด้อด้านเด้อ
ฮะ
พอแพทย์จะพิจารณาดูได้
ฮะ ข่อยก็คือกันนั่นแหล้ว
คนของเจ้านี่คนของเจ้าได้ไอ้เทิดกับบอบอล
อยากกินลาบงัว
อยากกินลาบงัว
ยังมาถามว่าอันบอเธอจะกินว่าลาบงัวว่ะบอบอส
มื้ออื่นเนี่ยไข่มาสองหน่วยจ้ะต้มแล้วผูกแขนให้เบิดเยือนเชี่ยวกันเลย แต่ว่ามักลาบงัวสองคนเลย
เจ้าเอาไข่เขาเดียวไข่ไปแค้นฉันเอา
คันสมมุติอัน ข่อยชื่อมาบ่มีผู้อยากนะบ่นี่
ข่อยและอยาก
อยากอยู่ดอกค่อยกินขั่วเอาค่อยกินขั่ว
ยากอยู่แล้ว ไปกินขัวกินดิบบ่ได้
ข่อยและอยากดุ
เจ้ามีงบบ่บอส
บ่แล้ว
เย้
เฮ
ย้
ยข่อยอยากให้ข่อยกินน้ำในเนื้อเฮียบอสเด้อ
บ่มีผู้กินมีแต่ผู้คั่วไผสิซื้อเนาะ
เฮียบอสให้ข่อยกินน้ำในเด้อใ
ฮะ
ค่อยกินดิบค่อย
ห้ข่อยกินน้ำในเด้อ
ค่อยบดลาบค่อยช้อยจุ
นี่บ่เฮีย
ฮะ
ให้ข่อยกินน้ำในเด้อเฮียมื้ออื่นน่ะจะเอาข้าวมาดอก
บ่แล้วข่อยบ่ได้มีงบให้เบาลีพู้นแหล้ว
ว่าโอ้ให้ข่อยกินน้ำในเด้อ
เบานี่มีแต่งบจับหุ้ง
งบ งบตำบักหุ่งเบาลี
ตำหงให้ข่อยกินน้ำแน่
พังมาแต่เฮือนเนาะ
แม่
โอ้แม่ป้าแล้วยางสบายบัดมีผู้ทางทางให้ เออยิ้มเป้ยพี่น้องผู้ทางอ่ะ
อะไร มีชาวบ้านบ่เชื่อเลยนี่
เอาหยอก อ่ะขอโทษขออภัยเด้อคลิปนี้ก็หยอกกันพี่น้อง
บ่เชื่อว่าได้เฮือนแล้วขี่รถมาเบิ่ง
แม่นแม่นมื้อเช้านี่เนาะมา
แม่น
ชาวบ้านเพิ่นบ่เชื่อ
แม่น
บ่คิดบ่ผ่านบ่
ชาวบ้านเรา
บ่ฟัน
แล้วว่าแต่เก่านั่นขี่รถออกไปส่งเมียอยู่ปากทางขายเครื่องตลอดได้ยินแต่คนว่า
ค่ำมืดแล้วเด้เดี๋ยวนี้เอ้ยใบเพิ่นไปในบ้าน
บ่เชื่อ
เออตัว
ขี่รถเข้ามาเบิ่งรถ
เริ่มค่ำค่อยแรงๆหกโมงแล้วได้เดี๋ยวนี้ทั้งหมดกลับอยู่ทีมงาน
อึ้งเลยแม่นอลี
จะหน่อยกันครับ
ครับ ข้างสิว่าให้ฟังนี่
นะ
เบิ่งบ่เทิดคุ้มขี้เหงื่อก่อน
มีคนในบ้านหน้าเทิงนี่
มาพื้นนี่ก็แปลนหมดเลยเราเฮ็ดนี่
บ่เชื่อ
เออ
บ่เชื่อว่าสาวใบกับบ่าวเทิดในเฮือน ขี่รถเข้ามาเบิ่งมื้อเช้านี่แว่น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 เข้ามาเบิ่ง
แม่นเลยว่า
มาเบิ่งในรถ แม่นอลี
แม่นความเจ้าแล้วเนาะ
แม่นแม่น ดีใจเลยอึ้งเลย ต่อไปนี่ขั้นได้ห้องน้ำครับอันน้ำบาดาลนี่ เฮงบ่อยากเชื่อสายตา
เปิดท่ายเอาลายคลิปเป็นหยังเดี๋ยวนี้นะ <laughs> เอาอะไรไฟกล่องนี่เป็นเช้าเลย กับกุ๊กกันนี่โยมกุ๊กกันนี่ ไข่น้อหา
บ้าเธอจนไงาย
หากกย่ออีกพอเพชร
บ่ยอมบ่
บ้าเธอจนไงาย
แม่น มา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 
บ้าเธอจนไงายวะ
ไผจะมาเกิดอุบัติเหตุน้ำกกย่อบัดนี้
บอกกับไผเลย
ข่อยเกิดไปเหตุขึ้นอะไร
บ่เกิดบ่เทิดเกิดอุบัติเหตุทีนึงก็ได้ฮะ
ข่อยก็จนว่าไม่เสียงจนงัดจนงัดจนว่าพุ่งข่อยแหบเงี้ยแหบเงี้ย
ล่มทวนรถ นี่กำลังใหม่ลุกขึ้นมาเทิดเอ้ย บ่เหลือของขี้เหงื่อตัวนี้จะฮุบใส่ก็ใหม่เบิดบัดนี้
ปลาหมาหยาละมื่นปลาหยาละมื่นหน่อยพวก
น้อยโพด
ดูไหมเบาเล็กย่างมาทายนะ
มันเป็นถ่านแห้งเลยเด้
แมน ป้าดหางเผิงอยู่เทิงนี่บ่ได้หยัง บ๊อบถึงเบิด ไปอุ่นเอามีมแบบ
ไม่ใช่บ่เทิดเอาละ
ค่อยแบบนี้นะ ค่อยไปอุ่นอุ่นมีมคักๆแล้วว่ะบ่ได้เหลือ
นี่นะ
เดี๋ยวทีมในเทิดผ้านะซื้อมามือเดียวนะ
มือนี่ไปหาเพจเวทเนี่ยเนาะ
<laughs> มาถิ่มหรอกเราก็ได้ยันแต่ชาวไปแล้วเราไปเราลืมอีก
ไปเอามาขามนั่นน่ะเด้บาน
อย่าละจะหน่อยเราก็มา
ไปเอามาขามพ่อเอาผักแง่งน้ำไหนแล้วผุนผู้ต้นขามผู้
ที่ว่าให้เราไปใจ
อยู่บ่อยเราไปใส่อะไรก็บ่ได้ได้แต่ว่าไปโดนๆเนี่ยกับบ่เทิดไปน้ำในเด้อบ่เทิดเด้อถ้าเราไปหันไปนี่โดนนะนะ
พูด ต้นขามบ่ได้ไก่บ่ให้หน้าบ่เป็นไก่ค่อยไปผู้เป็นรักคุณน่ะ
เห็นบ่เราน่ะ
โอ้ได้นี่ฮะ
ฮะ
ใครแน่อยู่อ่ะ
ใครแน่บ่บ่เทิด
ใครแล้ว
อันนี้บ่เทิดก็ยังว่าใคร
กินยมกินยาแล้ว
ข่อยเบิ่งแต่เจ้าข่อยก็ว่าใครอยู่ต่อไปก็ได้
ใครขึ้นลายอยู่ข่อยว่า
แม่นฮู้จักเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
เราหูจักเฮ็ดกินแต่กับห้องบาเทิดนี่นะข่อยว่าเราใครนี่ แถมยังว่าห้องคอยนี่เราบ่มาห้องชุดเชียงเลยบัดนี้ฮะ
ใส่เบิดเราเป็นแล้วบ่เถิดนี่ ปุ๊บจะเบิดเราเป็นได้นี่
มันใหม่แห้งพูดหรอวะมันคอนแห้งพูดหรอวะ
พอตะเบิดหลายกองแล้วเด้นี่เราคุมจูดนี่เนาะ
โอ้แล้ว เบิดหลายกองบ่เถิดเฮ็ดนะจับลึกกะลีมื้อนี้นะ
อืม
เราอยากได้เด้คนอยากได้มันกันแน่นี่แหละพอแพทย์
คนอยากได้แบบนี้แหละ อันนี้ก็คือข่อย แบบว่าแนะนำเราว่าอันนั้นนั่นนี่แหละเราก็ขึ้นด้วยนะบ่ว่า
ขึ้นรถ
เรา
ขึ้นเลย
เราอยากได้ไปเดียวก็พอแพทย์
อืม
อยากได้ลูก
ทางป้าปลูกมัน
แม่น
บุกขนาดปีกายนี่ฮะ
เดี๋ยวอยากได้ลูกแพทย์บ่
แม่น
บุกขนาดเราไปก้นรถจ้างจ้างเขารู้จะเบิร์ดหกล้านมาขายไปได้สี่ล้าน
โอ้ยบอกเลย ลุกปั่น
ลุกไปจะคู่ชื่อวี
ปั่น ปั่นจะคู่สวี
นี่นะมาว่าทั้งของเจ้าพี่ โอ้ได้ก็ค่อยได้ได้
เอาละ
บาเทอร์เก่งดีให้มาคิดคือบ่
เอาพี่น้องเอ้ย
ลุยค่ะ
อ้าวเรื่องไหน
ขอเถิดคนขยัน ขยันขยันบ่บอส
อยู่ที่ไหนก็ ขยัน
อ่าพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ได้
เอาในไหน
หลายนาทีพอสมควรบ่
เนาะ
ยังไม่ได้จบบ่อยวัด
บ่แล้วใครจะไปจบคลิปเนาะ เบิ่งพอลูกแพทย์ได้จักนาทีแหละ บ่พอลูกแพทย์ได้ห้าสิบนาทีแล้ว
กล้องวงจรปิดมาแล้วถ้าตัดเอาอยู่เฮือน ปิดสี่มุมนี่นะพ่อแม่ทั้งนั้นทั้งนั้นทั้งนั้นสี่มุม ถ้าตัดเอาอยู่เฮือนพอดี
สบายเนาะ
สบายดีเด้อ
หัวอาจารย์
ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่ง
บ่เทิดก็บ่ได้หัวแล้ว
เทิด
ถ้าเบิ่งว่าเธอเห็นเรียกบ่
พ่อเพชร
แต่เจ้ามาเลย
เอาใส่กระตารถจากบอนเมื่อ
ตัดลงอย่างเดียว ก่อยอยู่เฮือน
เมื่อเกิดใกล้พ่อเพชร
ตัดลง
เออปวกได้นะ
หัวอาจารย์เทิด
บ่ต้องเปลืองน้ำมันโลดิจังก่อย
บอกไพ่ได้ปวก
เป็นไงไอ้เทิด
อย่าเฮ็ดบอกไพ่
อันส่งข่าวอันญาติพี่น้องแล้วบ่ว่าได้ที่อยู่แล้ว บ่ส่งเลยเนาะ
บอกแม่นะบอก
บ่บอกไผอีกเนาะ
บอกเลยได้เพิ่น
เพิ่นฮู้เองแล้วเพิ่นก็พยายามเองบัดเพิ่น ฮู้ก่อนอยู่
ป้าจะได้หยังอะนะ
ไม่นะฮะ
ถ้าอย่างเมื่อเกิดไก่น้อยนี่ บ่จาน บ่จานโอจะเอาเอาเมื่อบ่เกิดไก่น้อยนี่มันยังนี่ฮะ
ไว้ไว้ไว้อย่าไปจูดเด้
ไปจูดปวก
เจ้าจะเอาไว้เมื่อเกิดไก่บ่
เอาไว้เกลือปลาพุ่นได้บอกกับไพ่เอ้ย
บ่แม่นเฮ็ดปวกอันนี้
ไว้กินให้ปวดได้ด้วยให้ปวดไปน้อยนะ
บ่แม่นเฮ็ดปวกอันนี้ได้นะ
นี่ละ ใหม่ลุกขึ้น
โอ้ยคันอยู่ใกล้ข่อยจะเอาเมื่อเกลือปลาก็ได้นี่ฮะ
มื้อหน้ามื้อหน้าเด้อ
กับปลามือนี่ปลา
เวลาว่างๆไปกินปลาบอกกำไพ
มันเอาบ่ได้
ไปเจ้าว่างบ่
คือบทตึกมากินอยู่นะไอ้เทิด
มันเอาบ่ได้มันหกปลาดง
เนาะ
น้องซ่าก่อนนะปลาดงกู
แล้วเนาะ น้องเด็กได้น้องเราน่ะ
ซอดเอาต่อไปผ้าลงซอด
โอ้ย ให้จิกลงเอามาเนี่ย
ให้พ่อเพชรลงลมเจ้าเลยซอด
มัน ลุงมุดลุงมุดหาพุ่นน่ะ
เอ็นพ่อเพชรผู้อื่นมา
ไวแล้ว
มีป่าบ่
มันเลิกเลยพี่น้องเลยป่าในหนองมันเลิก
มี ป่าหยังล่ะ
อยู่หน้าหน้าอยู่ใช้ตู้นะหน้าไก่บอก
อยู่บ้านนี่เด้
มันหนาอยู่อยู่บ้านนี่นะ
ง่ายๆแล้วพายหมอน
ไปนั่งกินไปนั่งกินอยู่สวนรถสบาย
ตัดแล้วหมอ โคมไปดูแล้ว
ไปนั่งกินอยู่สวนก็ได้นี่มันแป้นมันใหญ่หนาห้าสิบหกสิบสามแผ่น
หน้าเช้าหน้าเช้า ดูไงปลาน่ะหน้าเช้าหน้าเช้า
มันเว้าแนวนั้นก็
เอามาต้มกินอยู่บ้านไอ้เทิดเป็นได
อ่ะ
เอาบ่ได้
เนาะ
ปลาขาวมันตัวซ้ำ
แต่ขอยอยากทางยากนี่ฮะ
ผ่ามือผ่ามือก็พอกินเลย
แต่ขอยอยากทางยาก
เอาคัน
ทำนี่
อยู่เอ้ย
คันมีหม้อละชื่อปลานินมาต้มไปได้มื้ออื่นกินบ่บ่แม่
อืมหนักใจเนาะ
กินได้ไหนก็ได้ค่อยนะ
จะกินตำหุ่งบ่เอา
ตำบักหุ่งก็ได้
ปลานินก็ซื้อตัวนึงโลนึงแล้ว
ต้มปลานิ่นก็ได้
ก็หนักใจ
โลนึงก็แพง
บอดบอดมันนักใจบ่ในอื่น
ขนาด เอาต้มมี่ซะ
ตัวมีสุดอะ
เนาะ
ดิวตัวมีมีเวียด
ครับ บ่ได้
มีเวียดแล้ว
บ่ยี่ข้อยกินของเวียดของแก้วเนาะพ่อลูกแพทย์
เจ้ากินของลาวบ่
บ่เอาใช้แล้วบ่
บ่บอด
มีบริษัทห่อเนาะ
ค่อยสิรับอัน
ดังไพ่บ่
ผักบุ้งบ่
ลวกบ่ลวกมีบ่
แกะมี
โอ้
แกมี
ย
อะไรได้
บอกกับไพ่ดิ
กินบ่ต้องมีไอ้เถิด
ข่อยสิรับจุไผ
อืมนั่นเลย
สองคลิปแล้วยังบ่ลงตัวกันเนาะเรื่องอาหารนี่เนาะ
เพราะว่า ซึก
โอ้ไปชื่อๆได้คนนั้นผมได้มีงบซื้ออาหาร
บ่มีก็ต้องมี
เดี๋ยวไปไทยหรอ
ปากท้องเนาะ
เดี๋ยวไปไทย
เนาะต้องมี
กองทัพเดินด้วยท้องนี่เนาะ
อ่า
เออเตอ
บ่าวเบิด
เตอ
กับไก่มันปลูกแขนเอากันเฉพาะดีนะ
บ่าวเทิดเราแห่งจัก
บ่เตอก็บ่บอดเนาะ
ข่อยสิโซเสียงใบคุ้ย
เจ้าจะบังกล้องคอยได้
ส่งไปบ่
ใบคุ้ยสองใบผูกแขน
เมื่อไหร่พุงคอยนี่
อย่าโชว์นะ
อันนี้นะคนที่กินลาบงัวนะ
อ่า
จะกินยังได้นี่เนาะ
เออ
ท้องบุกชนชน
คอยกินเผลอ
จังใดกับบ่ยอมอยากกินลาบงัวเด้เนาะ
คอยกินแล้วลาบงัวมื้อนะ
บาดลูกสาวข่อยเอาปัวข่อยสิมาเชิญเจ้าไปซอยจุไปจุงัวตั้งแต่มื้อ
พี่น้องเนาะ ที่ดินที่ดอนนี่ที่ดินงามพี่น้องเลย
เริ่มต้นรถ
อย่าลืมได้เว้าแล้วนะ
ให้ไปจับงัวเองบ่
บ่ลืม บ่ลืมให้ไปเป็นมือสังหาร
เบิด บ่หานได้คอย
ดินงามดินงามปลูกผังดินงาม
อ่าโทษพี่น้องเอ้ยว่าหยอกว่าบอส ว่าหยอกทานเฮียบอสเพิ่นพี่น้อง
ฮะ
ข่อยสิเมื่อน่ะได้ป่ะนี่เธอได้
คน
มันค่ำแล้วนี่
ไปทำโรงแรมเนี่ยเนาะ
แม่นค่อยคำลงแรงทางนี้ก็สิกลับบ้านกลับเพื่อนนี่กันได้พี่น้องเอ้ย
เจ้าเจ้าอย่าเผา ให้กันเด้อมืออื่นเด้อเพื่อให้ตักน้ำเด้
ไผที่ให้กันหักแพงกันแล้ว
เนาะ
แม่แม่นคอยว่าคอยจะเอา
หอมแก้มแล้วเด้อมือแรงเด้อ
ทางสบายดี
หอมแก้มกันเนาะ
ตักน้ำ
หอมอยู่แล้วเรื่องนั้นบ่ว่าก็ได้นั่นนะ
ว้าวบ้าเขาไม่บ่อยว้าวเด้
ต้อง ต้องถามช่างก่อนนะว่าเพิ่นสิมาได้บ่อะนะ
คนมาหักแพงกันต้องหอมในตู้แม่น
เพราะว่ายังบ่ได้คุยกับช่างว่า
หอมแก้มซ้ายง่ายไปหอมแก้มขวาได
เมื่อปลาปลาบดก็
โอเคพี่น้อง
เจ็บท้อง
สำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวกลับไป
ขอโทษ ได้เหมาะเฮ็ดห้องน้ำ
ทีมงานก่อนพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่าวไฟนี่มีภารกิจ
ไปสิบอก
โอเค
พี่น้องเลย
สิได้จบคลิปแล้วกันเว่านั่นน่ะเนาะ
เมื่อ มาแต่โรงเรียนพี่น้องเนาะ
ดีกว่า
สำหรับคลิปนี้
ฝากพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นผู้ทุกคนอะไรพี่น้องเลยเนาะกดแชร์กดไลค์กดติดตามที่เก่าเด้
ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้อง
อ่าบ่ได้นะไผเฮ็ดหน้าบ้านห้องน้ำแถวนี้ก็ได้แถว
กดไลค์กดติดตามให้เราพี่น้องเนาะ สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเบิดสุขสุขคนเบิดสุขหมองสุบอน
เนาะ ก็ได้นะ
อ่าที่โท
น้ำสร้างอยู่นี่
เอาอีกบ่
บอกเจ้า
มืดหกโมงได้เอาอีก
เอออยากเอาอีกดิ เอาอีกบ่พ่อน้องแพทย์
โดย
เอาอีกบ่
โดย
ฮะ
โดย
สิเอาอีกบ่
พอกัน พอก่อนบ่
โดย
พอดีๆ พอหรือเอาอีก
เอาอีก
ฮะ
อีก
พอกันนะ
เนาะ
มันห้าโมงแล้ว
หาโมงไป
ไก่
ดูก่อนนะ
พอกันเนาะ
ทำนี่ก่อน
อื่นกับมาแต่เช้า ไป
<laughs> หัว
เอาข่อยสิได้กลับก่อนนะจะบ่เทิดเด้อ
เป็นอะไร
จะได้ก็อยู่ดีมีแห้งกันแล้ว
เดี๋ยว
เจ้าก็ค่อยเก็บค่อยกวาดนี่แหละลกไปจูดไปน้ำ
คอยสิถามแม่เทิด ในความรู้สึกของเราก่อน
ว่าเนี่ยได้
ระหว่างเจาะน้ำคนน้ำออกเพื่อออกแห้งขึ้นมาจากหนองเลย
เราเอาอีกเลยได้ ไปเอาอีกตามกว่าจะเมื่อไปดิ
เจ้าจะกินต้มมี่หรือลาบงัว
โอ้แล้วแต่
บ่นะในความอยากนะ
อ่าอันนั้นก็ได้นะ
เอ้ยนี่แหละคนหูจักเก่งใจคนเนาะ
เออ แม่เราเกรงใจได้บ่เราบ่เว้าได้
ดีดีดีค่อยสิเว้ารถค่อย ต้มมี่
เอ
ไอ้
อ
เนาะ เพื่อฝากเพื่อท้อง
ขนาดข่อยซื้อเผอมาสองถุงอะนะเราก็ยังแวงกินไว้กินมื้อแลงถุงหนึ่ง
แม่นบ่
กินถ้วยเดียวกันกับเมีย
แรงบ่
เพื่อไว้กินแลงเอ้าความประหยัดแบบว่า
หูจักกินเนาะ
ฮู้จักกินฮู้จักอันนี้กินเพื่ออยู่นะบ่บอส
แม่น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 
คิดว่าคนเฮานะ
แม่นแล้ว
ถ้าว่าเป็นคือบ่บอสนี่บ่ยังสิขึ้นสองขึ้นสามโลด
เทินมีนะ
ขึ้นเฟอแล้วคนละถ้วยล่ะ
บ่แล้วคอยแห้งบ่ซื้อซ้ำ
แม่จะบอกเป็นไดมันแซ่บได้ข่อยคือจากชื่อผักแล้ว
เอา
ให้ได้กินลองเบิ่งหั้นนะ
ใจดี ใจดีอีหลี
อันนี้ก็บ่แม่นเงินข่อยดอกเงินของแม่ใจดีหั้นแหละ
อ๋อ
ผู้เพิ่นเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานนี่แหละแม่นแต่ว่าเพิ่นเห็นในคลิปในหยัง
ผู้เพิ่นหักแพง เอื้อยใบเนาะ
ก็คือสิดีใจหั้นนะเห็นบ่เทิดสาวใบกินแบบมีความสุขหั้นนะ
โอ้ใช้ทองตุ้ยแล้ว <laughs> หยอกเพิ่นพี่น้อง
เออเพิ่นเห็นบ่เทิดขยันนะนี่เพิ่นก็ดีใจแล้วทางแม่เพิ่นก็ได้
มีแต่ว่านั่นหลายเธอเลย เราเว้าหยังก็เบิ่งเอา กินยาอย่าลืมเน้นให้กินเช้าแรงตามที่คอยบอกเบิดเราบอกคอยเด้อ เพราะว่ามื้อนี้มันค่ำแล้วทางทีมงานได้คอยสิได้กลับหั้นนะ
แม่นๆเอาเว้าอีบ่เทิดสิให้เรากินได้บ่อยากคุม
มื้ออื่นพุ่นสิมาใหม่
ครับมีวิธีให้เรากินอยู่
มันบ่กินนะ
บ่กินบ่
เจ้าผันอดทื่นบ่ได้เนาะ
บ่ถ้ากินแล้วก็สิซื้อมาให้หั้นนะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
กล้าว่าบ่กินบ่
จะกินอะไรล่ะเดี๋ยวบายบ่กินพี่น้องเอ้ย
จักว่าแล้ว
อะ ค่ำลงแรงสิได้กลับได้ทีมงานก็ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันมืด มื้ออื่นสิมาใหม่ พี่น้องเอ้ยบ่าวคำไผออกรถแล้วทางนะ ไปไปไป
อาบน้ำอาบในเนาะสบาย
อืม
ขับแรงๆเลยเอาโอเคพี่น้องจังไดก็ฝากติดตามและกดไลค์กดแชร์เด้อพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็สิขอลาก่อน กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อ
จบคลิปแล้วบ่
แม่นบ่าวบอส Channel ผู้ใดคือขี่รถ
โหดแท้เนาะ
แฮงแท้ เอ๊ะ
มันจะพูดโหดหลายย่านนะเขา
เข้ามาได้แต่เทื่อเดียวนี่เด้นี่แบบนี้
โหดมาน่ะเนาะ
แม่น
เขาที่ลัดยิงบ่
เอ้ย
ไผขี้กินนี่นะ จักแล้วเนาะ
จักแล้ว
เถื่อวัยรุ่นมาในข้าวทางก็มี
เป็นยังนี่เล็กตะปูได้นี่
เล็กกระปูเก็บไว้พอลูกแพทย์
มันมีอยู่ได้นี่ นี่นี่นี่มีในข้าวโพดเพราะ
นี่ละพี่น้องไอ้รอบค่ำลงแรงเพิ่นก็ได้อัน ดินดอนตอนหญ้า เหมาะเลยพี่น้องเอ้ย
เหมาะได้ไหม
เหมาะกับชีวิตคนที่บ่เร่ร่อน เนาะ คันชั้นค่อยสิได้จบคลิปได้พอลูกแพทย์เด้
จบก็จบละ
มันยืดยาวพอสมควรแล้วนะมานี่เนาะ
แม่น
เอฟ ซี คือสิเบิ่งบ่ฮอดเนาะบ่ได้เห็นด้วยใบก่อนเมื่อทำแล้วเข้าไปลิ้นในบ้านลาวะแล้วก็อาการเพิ่นก็น่าแบบว่าอย่าเป็นห่วงปานใดแล้วพี่น้องเพราะว่าเรารู้จักมีสติสตังแล้วแต่ข้าได้กินยาต่อเนื่องเนาะ
แม่น
เออ ขอบคุณทางแม่ผู้ที่ซื้อยาให้น้ำเนาะ
แม่นแม่น
พอลูกแพทย์เพิ่นอยาก ปิ่นปัวคนละทิศละทาง ผู้หนึ่งเฮ็ดเทือนซื้อดินผู้หนึ่งปิ่นปัว
สวยบวง
อืม
เก็บเด้อบ่เทิดเด้อ
อ่ะพี่น้องเอ้ย ก็โอเคคลิปนี้ก็ได้บ่มีหยังหลายอยู่ดีมีแฮง เอฟ ซี เบิดทุกท่านสู่หมู่สู่บ้านสู่คู่สู่คนและทางเฮาก็สิได้ขอลาโตกลับแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ สบายดีเด้อบัดนี้ เล็กรถเอาบอสพี่น้องเอ้ย นั่นเด้น้องเพิ่นเลี้ยงปลาก็ได้มีแต่หอยปูเปื้ออยู่ สบายเก็บเอาในนี่บ่ไปต้มนี่ จักว่าพี่น้องเอ้ย อ่า นะแต่เป็นตกแล้วพี่น้องผู้